ไฟไหม้บ้านกลางดึกสองสาวหวิดดับติดในห้องนอนเจ้าหน้าที่ช่วยระทึก เมื่อเวลา 2:10 น.วันที่ 11 ธันวาคม พันตำรวจโทสมเกียรติใจตรงสวสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆรับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนภายในซอยจันเก่า 5 ถนนจันแขวงช่องนนทรีเขตยานนาวา จึงรีบรุดจัดกำลังพร้อมประสานเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยทุ่งมหาเมฆ พร้อมทั้งอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเร่งรัดตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบแสงเพลิงและกลุ่มควันเป็นจำนวนมากเกิดขึ้นภายในบ้านพักที่บริเวณห้องครัวชั้นล่างของตัวบ้านแล้วลุกลามอย่างรวดเร็วขึ้นสู่บริเวณชั้นที่2เจ้าหน้าที่จึงรีบเร่งจัดวางหัวดับเพลิงเพื่อระงับเหตุอย่างเร่งด่วนใช้เวลา 30 นาทีจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่ในระหว่างเกิดเหตุอยู่นั้นมีผู้หญิง2รายติดอยู่บนชั้นที่2บริเวณห้องนอนซึ่งไม่สามารถปีนออกมาทางหน้าต่างบ้านได้เพราะติดเหล็กดัด เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปบนชั้นที่2ของตัวบ้าน เพื่อนำอุปกรณ์ตัดเหล็กดัดออกเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ติดค้างออกมาได้อย่างทุลักทุเลแล้วนำลงมาสู่พื้นล่างเพื่อให้อาสาสมัครได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์ ซึ่งทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บภายหลังคือนางวิรพรอายุ 59 ปีและนางแจ่มอายุประมาณ 65 ปีทั้งสองรายได้รับบาดเจ็บจากอาการสำลักควัน และจากการสอบถามนางวิรพรอายุ 59 ปีกล่าวว่าตอนเกิดเหตุตนกำลังนอนอยู่ภายในห้องนอนชั้นบนแล้วได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่นก็เลยนึกว่าเป็นเสียงของนักเรียนตีกันก็เลยออกมาดูก็ไม่เห็นมีอะไร แต่พอเงยหน้ามองอีกทีพบไฟไหม้บ้านส่วนต้นเกิดเหตุตนอยู่กับเพื่อนแค่2 คนตอนนั้นตนกำลังนอนอยู่ไม่รู้ว่าไฟไหม้ได้อย่างไร แต่ก็ลงมาได้แล้วทั้งหมด เบื้องต้นจากการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดแล้วไม่พบผู้เสียชีวิตภายในที่เกิดเหตุส่วนบ้านและทรัพย์สิน ได้รับความเสียหายทั้งหมดส่วนสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวยังสรุปไม่ได้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้ง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้ก่อนและไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปด้านในเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตราย